สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งใน channel เป่ายิ้งฉุบ คือหลังจากที่กุ้งนะคะ อัดคลิปแล้วก็ไปตัดต่ออยู่นะคะ ระหว่างนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็คือตอน2ทุ่มนะคะทุกคน ช่วง1ทุ่มเนี่ยกุ้งก็แอบไปดู Facebook นะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ทไวได้อัพคลิปมาค่ะในตอน1ทุ่มนะคะทุกคน ก็ คือกุ้งอ่ะก็ยังไม่แบบว่ายังไม่ล้างหน้าหรืออะไรนะคะ ก็ยังไม่เตรียมตัวนอนก็คือจะมาทำ react กันเลยนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะตัดคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่กุ้งจะลงคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปย้อนหลังนั่นเองนะคะ ก็ มีความตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวทำ reaction เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยได้ปล่อย I Can't Stop Me MV Story Teaser มานะคะ ก็แบบโอ๊ยอยากดูแล้วนะคะ ก็เลยมาทำ react ตอนนี้เลยนะคะ ก็อันนี้คือ real มากนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะกดดูไปพร้อมๆพร้อมเดี๋ยวเราจะกดดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมากว้ายไม่ไหวแล้วนับ1 2 3ไป อันนี้คือ Apple นะคะ ของ Twice อันเก่า More and More Eyes Wide Open ไม่หยุดแล้วกันนะ นายอนสวยมากชยอง ด้านขาวกับดำเหรอคะ เฮ้ยจื้อสวยมากจื้อสวยมาก สานะชยองโอ้ โห สวยมีนาก็สวย ไม่ใช่ โอ้ มูโมตัดผมนะคะ ด้านขาวกับดำเป็นแฝด แล้วไงต่อ มองหน้ากัน เฟียดเฟียดกับเงียบๆสงบนิ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางสีแดง อยู่บนโต๊ะอาหาร มาแค่นี้ใช่ไหม จะบ้าตายทุกคน สวยมาก คือแบบไม่สามารถ ตะโกนได้นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าอยู่หอ <laughs> สวยมาก ไม่ไหวแล้ว มีชุดขาวแล้วก็ชุดครีมอ่ะไม่ใช่ชุดครีมนี่ชุดครีมกับชุดดำนะคะทุกคน โอ้ยไม่ไหวสวยมาก มาดูนายอนดิหู สวยระเบิดระเบ้อ แล้วก็มาที่แชยองนะคะ คือแบบ สวยมาก โอ้ยเราก็มาในชุดแบบ เหมือนชุดในคอนเซปต์ฟิล์มอะทุกคนเข้าใจใช่ปะแล้วก็มากับชุดขาว ชุดขาว ชุดขาวก็สวย สวยมากทุกคน แล้วคือแบบสายเดี่ยว นายอนคือสายเดี่ยวแล้วก็เป็นแบบ ถุงมือเพชรนะคะ โอ้โห ไม่ไหวนะคะ แล้วก็มาที่แชยองนะ แชยองก็คือเรียบร้อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีเพชรล้อมรอบนะคะ ชุดนี้ อุ๊ย แล้วก็เป็นโต๊ะอาหารนะคะ ที่เราจะเห็นว่าแบบ ด้านขวาคือจีโยที่มีความ fierce มากนะคะ ผมแดง แล้วก็แบบ คือน้องเปลี่ยน character ได้เก่งมากเลยนะคะ ก็ฝั่งดำฝั่งขาวอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ โอ้ยดีงามมากแล้วก็มาดูต่อไปนะคะ เนี่ยทุกคน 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 จือวี่ของกุ้งเองนะคะ ทุกคนขาคือสวยมากอะ แบบ แล้วคือ makeup คือดี ว้าย อันนี้คือ react ของจริงนะคะทุกคน คือ ไม่มี stand-in ใดๆ แล้วมาชุดนี้ก็สวย นะ แต่แบบกุ้งไม่ค่อยเข้าใจกับ การ makeup เท่าไหร่นะคะ ผมสีส้มควรจะ makeup สีส้มคือถูกแล้วนะคะ makeup สีชมพูมันไม่ใช่ คือน้องเขาจะพยายามเปลี่ยนโทน เปลี่ยน look ด้วยการใช้ลิปนะคะ แต่ก็ มันต้องสีส้มอะถูกแล้วนะลูก แต่ต้องเป็นสีแดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลิปต้องเป็นสีแดง แต่คือสีนี้ก็สวย สีไหนก็สวยหมดลูก นะคะ แล้วต่อมาคนนั่งข้างของจูวี่ก็คือซานะนั่นเองนะคะ ซานะก็ใส่ถุงมือเพชรนะคะทุกคนค่ะ โหใส่เดียวไปอีก เซ็กซี่ไปอีกนะคะ แล้วก็แบบแต่งหน้า soft ๆนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นจีโยนะคะ ที่มองมาก็สวยมากนะคะ ก็คือเหมือนพยายาม soft อะแต่งหน้า soft กับ พยายามสวย พยายามแบบ ฉันเซ็กซี่กว่าเธออะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมาดูที่จีโยนะคะโห ชอบที่คาดผมจีโยมาก คือสวยมาก เหมือนน้องเป็นสีเล็บด้วยนะคะ ตอนแรกสีเล็บน้องไม่ใช่สีนี้นะคะทุกคน จำไม่ได้นะคะว่าสีอะไร อ๋อ เป็นเพชรเฉยๆ เป็นเพชรตรงนี้ แต่นี้เป็นสีรุ้งนะคะ เก่งไหม <laughs> จำเก่งไหม แล้วก็ แบบ fierce มาก จีโยคือ fierce มาก ทุกคนคือสวยมาก คือโอ้โหไม่ไหวแล้วนะคะ โอ้โห พูดมากไปหรือเปล่า <laughs> แต่นี่คือความรู้สึกจริงๆนะคะทุกคน แล้วมาต่อไปก็มินากับดายอนนะคะ คือโอ้โหมินาสวยมาก ดายอนก็สู้มากนะคะ จิกมาก ฉันพยายามใส่ มากนะคะ โอ้โหมินาสวยมาก โอ้โห และดุ๊บเนี่ย ดุ๊บคือสวยมาก ทุกคนชอบชุดดุ๊บมาก พอมานี้นะคะ มันมีความแบบ ฉันจะเปรี้ยวเยี่ยวราดให้ดูนะคะ แล้วมากับ โอ้โห ทุกคนตายอ่ะ คลิปนี้กุ้งจะไม่ตัดอะไรเลย เพราะกุ้งพูดเยอะจริงๆนะคะ คือไม่ต้องแบบตัดอะไรเลยนะคะ ก็คือสดๆเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือมินนะจะดูแบบ fierce ๆนะคะ แล้วก็ แล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไง อะไรประมาณเนี้ยทุกคน <laughs> คือแบบสวยมาก แล้วก็โมโมะคือตอนนี้น้องตัดผมสั้นแล้วนะคะ มีความแบบผมเป็ดนิดนึงเหมือนกุ้งเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือเหมือนกันเลยนะคะ สวยมาก แต่ก็ผมฟ้าเหมือนเดิมนะ ผมฟ้าออกน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ก็สวยมากอ่ะ แล้วต่อมาก็มากับจองยอนนะคะ ที่ จองยอนสวยมากแล้วนะคะ รู้สึกว่าน้องอ้วนขึ้นนิดนึงนะ <laughs> โอ้ แต่ก็สวยอยู่ดีนะคะทุกคน โอ้โห คุณไม่เห็นอะไรใช่ไหมคะ <laughs> คือแบบเซ็กซี่มากทุกคนค่ะ โมโมะนะคะ ก็มีความแบบ จริงๆแต่งหน้าเหมือนกันเดะเลยนะ แต่แค่แบบ inner ไม่เหมือนกัน แต่งหน้าเหมือนกันไหมลองดูซิ เดี๋ยวก่อนนะ แต่งหน้าเหมือนกัน แต่ inner ไม่เหมือนกันนะคะ คือกุ้งก็เป็นคนรู้เรื่อง makeup เยอะหน่อยนะคะ ก็จะบอกให้ทุกคนฟังนะ โห เซ็กซี่มากนะคะ แล้วตอนนี้น้องตัดผมสั้นแล้วนะคะ แต่ชุดเดิมนะคะ ดีงามอ่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจองยอน โอ้โห จองยอนก็สวยทุกคนดูดิ โห แล้วคือแบบตอนแรกก็คิดว่าจะมา4 ทุ่มนะ แต่ก็มาแบบทุ่มหนึ่งเนี่ย คืออะไร จะปล่อยอีกใช่ไหม นี่นะคะก็ น้องๆก็มีความแบบมองหน้ากัน แล้วก็จะปะทะกันนะคะ ก็ ความใสกับความ fierce อะเอาไงกะ เอาไงคะ เออ ดีงามพระราม8พระราม9มากเลยนะคะ โหดีงามอะ แต่คือแบบนายอนเซ็กซี่มากเลยอะ พอแบบอยู่ใกล้แล้วเซ็กซี่มากนะคะ แล้วก็จบกันแค่นี้อะค่ะทุกคน จบกันที่ซูมออกนะคะ แล้วก็ I can't stop me นะคะ แล้วก็มาวันที่ 26 นะคะ เดือน 10 แต่กุ้งว่าน่าจะมาเวลาเดิมนะคะ มาประมาณ 4 โมงอะของเกาหลีนะ แต่ 6 โมงของ ไทยนั่นเองนะคะ เฮ้ย เหนื่อยมากค่ะ การ react ครั้งนี้นะคะ <laughs> มันสดมากจริงๆทุกคน สวยมาก ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกุ้งไปตัดต่อคลิปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย